ตัวนี้เป็นพัดลมพกพาขนาดเล็กนะครับของ Jisulife นะครับ รุ่น FA49 นะครับเป็นพัดลมพกพาน้ำหนักเบานะครับพกพาง่ายนะครับตัวนี้ปรับ ระดับความแรงได้ 3 ระดับนะครับ น้ำหนักเบามากสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายๆนะครับพก สำหรับ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยชอบอะไรที่น้ำหนักเบาๆนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถปรับความเร็วในการใช้งานได้ 3 ระดับนะครับแล้วก็ การใช้งานเนี่ยก็จะอยู่ที่ ประมาณ 3-13 ชั่วโมงนะครับก็ขึ้นอยู่กับความแรงของลมนะครับถ้าใช้ เบอร์ 1นะครับก็อาจจะอยู่ได้เป็น 13 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าใช้เบอร์ 2 เบอร์ 3 ก็ความเร็วก็จะลดลงนะครับ ความจุแบตเตอรี่ตัวรุ่นนี้นะครับมี2ขนาดนะครับมี 2,000 มิลลิแอมป์ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาตัว 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ ระยะเวลาในการชาร์จนะครับใช้เวลาชาร์จเนี่ยอยู่ประมาณ 2.5 ถึง 3.5 ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมงครึ่งหรือ3ถึง 3 ชั่วโมงครึ่งอยู่ประมาณนั้นนะครับตัวพอร์ตชาร์จจะเป็น Type C นะครับ ตัวเล็กน่ารักมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะ ดูข้างในกันนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีสายชาร์จนะครับ สายคล้องนะครับ ตัวพัดลมนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับตัวคู่มือเนี่ยก็จะเป็น ภาษาจีนนะครับคู่มือภาษาจีน อีก ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับมีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ คู่มือก็ อ่านหรือไม่อ่านก็ได้แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ต้องอ่านก็ได้ครับคู่มือพวกนี้เนี่ยใช้งานกันได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีสายคล้องมา ให้1เส้นนะครับ สายคล้อง1เส้นแล้วก็สายชาร์จสายชาร์จก็จะเป็น Type C นะครับ สายชาร์จก็จะเป็น Type C ส่วนหัวชาร์จไม่มีมาให้นะครับก็มาใช้หัวชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ ตัวเครื่องนะครับโหสวยมากนะครับเล็กน่ารักมากนะครับ ตัวเครื่องสวยงามมาก นะครับข้างหน้าก็จะมีแบรนด์ เปลี่ยนชื่อแบรนด์นะครับเป็น Jisulife นะครับ สวยงาม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ FA49 นะครับ ขนาด ประมาณฝ่ามือนะครับเล็ก ขนาดประมาณโทรศัพท์มือถือนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านหน้าเนี่ยก็จะมีปุ่มที่เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ แต่ว่าปุ่มเปิดปิดเนี่ยจะยังเปิดไม่ได้นะครับ เรากดเนี่ยจะยังไม่ทำงานนะครับ เขาจะมีระบบ safety นะครับ ก็คือเราต้องมาเปิดสวิตช์ด้านข้างนี้ก่อนนะครับ จะมีสวิตช์ด้านข้างอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น สายชาร์จนะครับ เป็น Type C นะครับสำหรับชาร์จ Type C นะครับ ตรงนี้จะเป็น ช่องชาร์จนะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีขาสำหรับวางนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถดึงออกมาเป็นที่วางนะครับ วางได้ทั้งแนวตั้งนะครับ แล้วก็แนวนอนอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ แนวตั้งอาจจะวางได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเน้นวางแนวนอนอย่างนี้นะครับ สวยนะครับ สวยงามมาก นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุกยางนะครับกันลื่นนะฮะจะเป็นลักษณะเหมือนยางกันลื่นนะเวลาเรากางขาตั้งแบบนี้นะครับ เวลาเรากางขาตั้งแบบนี้ก็จะสามารถตั้งตรงนี้ได้โดยที่แบบ มันจะไม่ลื่นไหลนะครับ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับใส่ สายคล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะครับว่าความแรงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเปิดตัวนี้เลยเนี่ยจะเปิดไม่ได้นะ ก็เปิด สวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ แล้วค่อยมาเปิดด้านหน้านะครับ นี่เบอร์1นะครับ เบอร์2ครับ โหแรงนะครับ เบอร์3โหแรงเลยแหละ นะครับ แรงเลยแหละ ลองฟังเสียงดูนะครับ แรงเลยแหละ นะครับ มี3ระดับนะครับ เบอร์1เบอร์2เบอร์3โอ้โหลม แรงเลยนะครับลองดู แรงขนาดไหนลองดูครับ นี่สาย ลมแรงเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยขนาดเล็กมากนะครับ ตัวเล็กมากนะครับ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ ความหนานะครับ ความหนาตรงนี้นะครับ ประมาณ2เซนเองนะครับ หนาประมาณ 2.1 เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 7.5 เซนเดี๋ยวผมเอาไม้บรรทัดทาบให้ดูนะครับ ไซส์นะครับ ประมาณ7เซนครึ่งนะครับ 7.75 นะครับประมาณนั้นประมาณ 7.75 เซนนะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ 13 กว่าๆนะครับ อยู่ที่ 13 เซนนะครับอยู่ที่ 13 เซนนะครับ กว้าง 73 แล้วก็กว้าง 7 นะครับ สูง 13 นะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 เซนนะครับ หนาอยู่ที่ประมาณ 2 เซน เล็กมากนะครับ เล็กมาก น่าใช้นะครับ พกพาง่ายด้วยนะครับ แล้วก็แบตอึดนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เปิดเบอร์ 1 แบบนี้นะครับ 13 ชั่วโมงสบายๆนะครับ 13 ชั่วโมงสบายเลยนะครับ แล้วก็สามารถห้อยคอได้นะครับ สามารถตั้งได้นะครับลองมาตั้งดูซิกางขานี้ออกนะครับ ตั้งนะครับ ก็สามารถตั้งได้สบายๆอย่างนี้เลยนะครับ ตั้งสบายๆอย่างนี้เลย ลมแรงนะครับ เดี๋ยวนะครับ น้ำหนักตัวนะครับ น้ำหนักของตัวเนี่ยอยู่ที่ 141 กรัมนะครับ น้ำหนักเนี่ย141 กรัม ประมาณขีดกว่าๆเองนะครับ ไม่ถึง 2 ขีดนะครับ เบามาก แล้วก็พกง่ายมากนะครับสำหรับใครสนใจนะครับผมทิ้งพิกัดไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็ไปหามาใช้งานกันได้นะครับ น่าสนใจนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ